ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินมาเก๊านะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมา one day trip ที่มาเก๊ากันค่ะ เราออกจากดอนเมืองตอน 6:40 ตอนนี้ 10:30แล้วเวลามาเก๊านะ เดี๋ยวไปดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยเราจะไปไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกด้วยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวเนเชียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Pop Mart ไปดูกันว่ามีอะไรหลงเหลือบ้าง ไปช้อปปิ้งกัน ชั้นนี้จะเป็นแบบ ร้านค้าชั้นนำเยอะแยะมากมาย เหมือนออกมานอกห้างไหม เหมือนอยู่อิตาลีไหมคะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีอิตาลีแล้วยังมีลอนดอนด้วยแล้วก็มีปารีสด้วย ท้องฟ้าสวยมาก เหมือนเราเดินออกมาแบบนอกอาคารแล้วอะกันอยู่ที่จริงแบบยังไม่ใช่อ่ะ
ในที่สุด
ในที่สุดเราก็เจอแล้วร้าน Pop Mart ออกจากเวเนเชียนะคะ
ปุ๊บมัด
เดี๋ยวจะพาไป ลอนดอนเนอร์ เป็นไงออกจากอิตาลีมาอังกฤษเนาะ
เราต้องทำเวลาใช่ไหมคะ
ต้องทำเวลานิดนึงว่า ขึ้นเครื่องกลับตอนทุ่ม50ตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตทั้งวันอยู่ในเวเนเชียยังไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน
ไปไป
ไปจ้า ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ จัตุรัสเซนาโดนะคะ มาชมการผสมผสานบ้านเมือง ระหว่างโปรตุเกสกับจีนเนาะเพราะสมัยก่อนอะโปรตุเกสอะเข้ามาที่มาเก๊าเยอะ ตรงนี้เนี่ย เป็นมรดกโลกด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากตรงนี้เนาะเราก็จะไป หาอะไรทานกัน เพราะว่าแถวเนี้ยจะมีร้านชาแล้วก็ ร้านอาหารเยอะเลย ในเนี้ยจะมีร้านที่แบบได้มิชลินอะหลายร้านเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะกินไม่ครบทุกร้านนะไม่ไหวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมซากประตูโบสถ์ที่มันอยู่ตรงนี้กัน บ้านเมืองแบบผสมผสานสวยมาก ที่หนึ่งไป ชมซากประตูโบสถ์ เซนต์ปอล ระหว่างทาง ของกินเต็มเลย
ใช
เดี๋ยวต้องหาร้าน่ทาร์ตไข่ อาจจะไม่ใช่แบบทาร์ตไข่ชื่อดังนะเป็นทาร์ตไข่ข้างทางนี่แหละ ได้เหมือนกันขี้เกียจต่อคิวเพราะว่าเวลามีน้อยใช้สอย
เอางี้คิดว่าตัวเองจะจับได้ไหม
ไม่ได้
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ที่มันเหลือแต่ซากประตูด้านหน้าเพราะว่า เท่าที่รู้มาก็คือเหมือนเขาโดนไฟไหม้แล้วก็โดนพายุด้วยไฟไหม้ถึง3 ครั้ง มันก็เลยแบบ ส่วนอื่นๆอ่ะมันก็เลยแบบพัง อันเนี้ยเขาบอกว่า สมัยก่อนอ่ะมันเป็นมหาวิทยาลัยที่เอาไว้สอนศาสนาอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เราว้าร์ปมาอยู่ที่ปารีเซียน ด้านหน้าเนี่ยมีไอเฟลด้วย ร้านนี้เป็นโบกกลาง สวยมาก แล้วคือแบบแต่ละชั้นที่ทำสวยแล้วเพดานคือสวยมาก ไปเดี๋ยวเราไป หอไอเฟลด้านหน้ากัน ตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าเราจะขึ้นหอไอเฟลไปที่ความสูงเท่าไหร่ มันก็จะมีราคาบอกนะ ราคาไม่เท่ากัน อย่างวันนี้เนี่ย เราขึ้นชั้นสูงสุดเลย ก็ประมาณ 75 MOB นะคะ ถ้าเป็นเงินฮ่องกงก็เท่ากัน อันนี้ชั้นนี้ถ้าใครจะขึ้นมาแค่ชั้นนี้นะ ก็คือฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ่ายภาพแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอยากขึ้นไปข้างบนแบบนู้นน่ะ เสียตังค์ตั๋ว ขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กัน ขึ้นลิฟต์เพื่อไปชั้น 37 ที่อยู่บนนู้น นั่นลิฟต์กำลังขึ้นแบบนู้นเลย
เฮ้ย Clock Tower ร้องคือ
แรกแบบว่า ลอนดอน เราอาจจะไม่ได้ไปเวลาหมดอะไรอย่างงี้แต่ว่าสวยเนาะ ไว้หอนาฬิกาบิ๊กเบนจ้ะ เราก็คือตีด้วยนะ มีเสียงด้วยนะ มีเสียงแบบ6 โมงตรง มันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ ที่เป็นแบบ Venetian Parisian Londoner มา รอขึ้นลิฟต์ค่ะ
上 Lift going up 升降機上。
ตอนนี้คนถ่ายจะขาสั่นยิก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 
นี่นะคะคือ Londoner นะ เดี๋ยวเราขอแวะถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึง แล้วเดี๋ยวก็จะไปสนามบินแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ก็จะเป็น one day trip มาเก๊านะคะ ที่เที่ยวได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้รอดูทริปต่อๆไปแล้วกันนะว่าเราจะพาไปไหนกันต่อค่ะ